D-Delivery ของเราวันนี้นะครับ อยู่กับกำนันตึงครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เรามาทำพันธกิจของทาง ดี เทค สมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยี เรื่องของ สาม อี สังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม วันนี้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้เราอยู่ของตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ บริเวณของเราเนี่ยมันเป็นโซนที่ท้าทายสภาพสิ่งแวดล้อม ความเสื่อมโทรมของผืนป่าเรามันเริ่มลดลง เราก็เลยมาคิดรวมกลุ่มกันเพื่อที่ว่าเราจะทำยังไง โชคดีที่มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาสร้างเขื่อนภายในตำบลของเรา ความรู้เรื่องพลังงาน ความรู้เรื่องแหล่งน้ำเรื่องธรรมชาติเขาดีมากเลย เราได้ตรงนั้นมาเราก็มาวิเคราะห์มาศึกษาป่าบ้านเราแล้วก็ร่วมกันจาก สามสี่ คน ห้า คนมาเรื่อยๆ ก็พยายามฟื้นฟูทำทั้งฟื้นฟูทำฝายปลูกต้นไม้ หก ปีครับ
หกปี เราคิดว่าเราควรจะไปดูฝายกันดีไหมครับผม แต่กล้องพยักหน้า
อ่าเป็นสิ่งที่ดีเลย เพราะว่าบางคนอาจจะว่าเราโม้พูดง่ายๆ
อืม
แต่เราต้องให้เห็นความจริงทุกอย่าง จากไม่มีป่าผมทำเป็นป่า ฝายจากไม่มีน้ำผมทำมีน้ำ
อืม รู้สึกดี
นี่ก็เป็นฝายที่เราทำบล็อกน้ำไว้เพื่อที่ว่าชะลอความเร็วของน้ำเพื่อจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับป่า เราเริ่มกันตั้งแต่ปี สี่หก ทำไมเราต้องทำเพราะ
ใช่ทำไมต้องทำ
สิ่งที่เราได้เห็นไหมความชุ่มชื้นได้ทั้งคนทั้งสัตว์ป่า
อ๋อ
ได้ทั้งธรรมชาติที่กลับขึ้นมา ทีนี้ของเราเนี่ยเป็นชุมชนถ้าเรามองเลยว่าเราเป็นชุมชนต้นน้ำถ้าวันใดต้นน้ำเกิดความแห้งแล้งไม่มีน้ำไปหล่อเลี้ยงกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยผมถามว่าระบบมนุษย์หรือระบบอุตสาหกรรมต่างๆระบบสัตว์ระบบนิเวศต่างๆ
นิเวศต่างๆ
หมดเลย
ผมกับกำนันก็เดินต่อไปที่จุดหมายถัดไป นี่แค่เริ่มนะครับ แต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ผมเริ่มสัมผัสได้ละ คือความรักในพื้นที่ของคนในชุมชนครับ สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ขุดใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับนี่คือฝายที่เราทำมาจากตรงที่เรายืนเนี่ยในอดีตแห้งเป็นฝุ่นเลย
โอ้โห ภาพตรงนี้นี่คือเป็นภาพที่สวยงามมากเลย ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ย
ครับ
เอ่อ เพราะมีส่วนความร่วมมือ ไอ้ความร่วมมือของชุมชนเนี่ย เขาร่วมมือกันยังไง แล้วจนกระทั่งผันมากลายเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในสไตล์ของกำนันกับที่ชุมชนหมู่บ้านแห่งนี้ครับ
ถามว่าความร่วมมือเนี่ยเราต้องเริ่มจากผู้ใหญ่ก่อน ชาวบ้านแล้วเสร็จแล้วเราก็มีวิธีการไปดึงเอาเด็กมา มาช่วยกันเพื่อที่ว่าจะเป็นการต่อยอด แต่เรามีกุศโลบายของเราว่า ถ้าไอ้พ่อแม่ครัวเรือนไหนไม่ออกมา
อืม
เราก็ไปเอาลูกมันออกมา
อืม
อืม
ไปสู่ไปสู่เยาวชนรุ่นต่อไป
ใช่ครับ
อืม
แล้วหลักๆเลยตอนนี้เรามุ่งไปที่โรงเรียน
อ๋อโอเค
อ่าโรงเรียนเนี่ยสำคัญเลยที่จะต่อยอดให้เราได้
ครับ
คือให้เห็นของจริงให้ทำจริงเห็นของจริง
อืม
ว่ามันกลับคืนมาได้
สิ่งหนึ่งที่เราพูดมาโดยตลอดแล้วก็อยากจะ ให้โอกาสนี้ ในการที่เราจะแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ออกไปเนี่ยให้กับคุณพ่อคุณแม่ ที่อาจจะมีลูกนะครับหลาน หรือตัวเราเองเนี่ย ไปอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ไปอยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่มากจนเกินไปเพราะว่า ความเข้าใจในการที่เราจะดำเนินชีวิตของเราเนี่ยจริงๆเรามีป่าที่สวยงามแบบนี้เนี่ยให้เราได้ออกมาสัมผัสให้ได้ออกมาเรียนรู้ภูมิปัญญาต่างๆ จริงๆแล้วที่ผมพูดปูมาเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยสิ่งที่มองเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้ารักษาไว้อย่างนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าโรงเรียนต่างๆนะครับอย่างเยาวชนรุ่นใหม่ๆที่ไม่ได้มีโอกาสมาสัมผัสอะไรแบบนี้เขาจะกลับมาที่นี่เพราะว่านี่แหละครับคือเรียกว่าสวรรค์บนดิน
ครับ
ที่เราจะสามารถสัมผัสได้
หยดน้ำกลายเป็นลำธารกิ่งไม้ กลายเป็นร่มเงา รุ่มร้อน กลายเป็นบรรเทา ให้โลกใบนี้ยังยืนยง ชั่วนิรันดร์
ถ้าอยากจะเดินทางมาให้กำลังใจทำยังไงได้บ้างครับ
ครับถ้าอยากจะมาประสานมาโดยตรงจากท่องเที่ยวชุมชนตำบลช่องสะเดาหรือ ประสานมาโดยตรงเบอร์ผมเลยได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด ห้า เจ็ด นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณชุมชนบ้านช่องสะเดานะครับที่วันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะทางกำนันเองเท่านั้นนะครับเรายังมีอีกหลายคนที่อยู่ตรงนี้นะครับถ่ายรูปไปดูไปฝากกันไว้เพราะว่าเขาดูแลเราอย่างดีและรับรองได้ว่าคงดูแลทุกท่านที่มามีส่วนร่วมในการที่จะมาร่วมกันดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งนี้นะครับอย่าลืม คลิปดีๆแบบนี้นะครับหน้าที่ของเรามาถึงตรงนี้หน้าที่ของเราคือแชร์ออกไปให้คุณได้ให้คนอื่นได้ติดตามดูกันเพื่อที่จะให้ชุมชนอื่นๆนำที่นี่ไปเป็นตัวอย่างในการพัฒนาสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมครับผมวันนี้สมาคมลาไปก่อน สวัสดีครับ ผมชอบประตูหลังเนี่ยโดยเฉพาะตึง ผมขออนุญาตเรียกตึงเลยได้ไหม
ได้เลย
ไหนๆก็แบบรู้สึกว่าเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันแล้วนะ เชิญดูก่อนได้เลยเอาขึ้นก่อนได้เลยอ่ะลอง
อืม เอาไม่ไม่คุยก่อนดีกว่า
อ่าโอเคได้
<laughs> อันนี้เดี๋ยวไปขึ้นตามศูนย์แล้วนะ
เออแต่ไปลองได้เลยนะโชว์รูมที่มีเป็นที่นี่มีป่ะอีซูซุ
อืม มีครับเมืองกาญมี
อยู่ที่ไหนอยู่ที่เมืองกาญใช่ไหม
เมืองกาญมีครับ
เออ
อืมเพราะว่า สวย